WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าค่ะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงิน และให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความผันผวนอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่าหลายคนจับตาการประชุมของ 3 ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ในสัปดาห์เดียวกันนะคะ คือธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB และธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE นะคะ ซึ่งผลการประชุมหลายคนทราบแล้วเดี๋ยวเฟิร์นสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ ธนาคารกลางสหรัฐเองคงดอกเบี้ยระดับต่ำเหมือนเดิมค่ะ แต่สิ่งที่เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะคะ แล้วก็เป็นแนวโน้มนโยบายการเงินแบบตึงตัวมากขึ้นก็คือ 2 ประเด็น ประเด็นแรกค่ะ FED บอกว่าเขาเตรียมที่จะลดการอัดฉีดวงเงิน QE เพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิมจะลดการอัดฉีดจากเดือนละ 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลงเดือนละ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็กลายเป็นเพิ่มวงเงินที่จะลดการอัดฉีดเป็น 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พูดง่ายๆก็คืออัดฉีดแค่เดือนละ 90,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็จะตามมาสู่ประเด็นที่ 2 ค่ะ เพราะว่าการอัดฉีดน้อยลงก็จะทำให้ QE ยุติเร็วขึ้นนะคะ เป็นเดือนมีนาคมปีหน้า จากเดิมที่จะเป็นเดือนมิถุนายนปีหน้า การที่หมด QE เร็วขึ้น 1 ไตรมาสก็แปลว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นเช่นกันนะคะ ซึ่งธนาคารกลางสหรัฐการประชุมรอบนี้เองก็พูดชัดค่ะว่าดอกเบี้ยนโยบายมีโอกาสปรับขึ้นถึง 3 ครั้งในปีหน้า ดูจาก Fed.plot นะคะ ก็คือเป็นมุมมองจากบรรดาคณะกรรมการทั้งหลาย จากเดิมที่คาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ซึ่งโทนแบบนี้ในวันแรกหลังจากผลการประชุมออกมา ยังออกมาในทิศทางบวกเลยนะคะ ตลาดหุ้นตอบรับในเชิงบวก จนกระทั่งเมื่อวานนี้กับวันนี้เปิดตลาดในตลาดหุ้นกลับปรับตัวร่วงลงหนักโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีหรือว่าหุ้น Growth Stock ในตลาด NASDAQ นะคะ ก็เลยทำให้หลายฝ่ายจับตานะคะว่าเอ๊ะโทนแบบนี้จะเป็นต่อเนื่องไปหรือเปล่านะคะ หลังจากสภาพคล่องที่เคยล้นระบบจะหายไปหุ้นที่เคยถูกดันขึ้นไป PE สูงๆ ราคาแพงๆ Growth Stock สวยๆเนี่ยอาจจะหมดเสน่ห์นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีการทำ Record High ต่อเนื่องมานานหลายเดือนแล้วก็เป็นปีในช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการ Take Profit ทำกำไรมาด้วยเช่นกัน นั่นก็เป็นการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่ส่งผลต่อตลาดชัดเจนทีเดียวค่ะ ขณะที่ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB นะคะ ทางด้านคริสติน ลาการ์ดก็ประกาศเช่นกันนะคะ ว่าเตรียมที่จะลดวงเงินอัดฉีดเข้าสู่ระบบลง ทั้งในส่วนของ Asset Purchase Program หรือว่า APP รวมถึงตัว PEPP ด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนในการลดการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการเงินนั่นเองค่ะ หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อเดือนพฤศจิกายนพุ่งสูงสุดในประวัติการหรือว่าในรอบ 25 ปีตั้งแต่เก็บข้อมูลมานะคะ ซึ่งมาตรการเหล่านี้ก็มีการประกาศขึ้นเพื่อเป็นการส่งสัญญาณควบคุมเงินเฟ้อนั่นเอง เช่นเดียวกับธนาคารกลางอังกฤษหรือ BOE นะคะที่ประชุมเมื่อวานนี้วันเดียวกับ ECB เลยค่ะ แล้วก็ประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งถือว่าเป็นการช็อกตลาดพอสมควร เพราะว่าในเดือนที่แล้วการประชุมเนี่ยหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ย แต่สุดท้ายมติ 7-2 ไม่ขึ้น แต่เดือนนี้หลายฝ่ายมองว่าโอมิครอนที่เข้ามากดดันเศรษฐกิจของทางสหราชอาณาจักรน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ธนาคารกลางจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ย แต่กลับสวนตลาดด้วยการปรับขึ้นดอกเบี้ยทันที 0.15% จาก 0.1 เป็น 0.25% นะคะ ซึ่งก็ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดขึ้นจากการตั้งใจควบคุมเงินเฟ้อหลังจากเดือนพฤศจิกายนตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหราชอาณาจักรที่ประกาศออกมาสูงสุดในรอบ 10 ปีทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นทิศทางนะคะของการใช้นโยบายการเงินเพื่อควบคุมเงินเฟ้อเช่นเดียวกับธนาคารกลางยุโรปกับธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งสหรัฐเองก็ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมาล่าสุดเดือนพฤศจิกายนก็สูงที่สุดในรอบเกือบ 40 ปีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพการลงทุนในตลาดหุ้นอาจจะตอบรับในเชิงลบค่ะ ส่วนราคาทองคำนะคะ แม้ว่าล่าสุดเองจะเคลื่อนไหวในกรอบที่ไม่ได้สูงมาก แต่ก็ไปยืนได้เหนือ 1,800 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ และทาง CNBC ก็คาดกันว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดของทองคำในรอบ 5 สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ โดยมีโอกาสนะคะที่จะขยับขึ้นไปได้จากความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งอาจจะขึ้นไปถึงเกือบ 1% ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วหลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วกลยุทธ์ควรเป็นอย่างไรนะคะ ทาง YLG Bullion International นะคะ แนะนำผู้ลงทุนค่ะ บอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าราคาทองคำไม่หลุด 1,787 ถึง 1,783 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ในทางเทคนิคมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าไปยืนเหนือแนวต้าน 1,808 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย การขยับขึ้นก็อาจจะไปมีแนวต้านถัดไปที่ 1,821 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าอยากจะลงทุนนะคะ YLG ก็แนะนำเสมอค่ะว่าทองคำควรมีติดพอร์ตไว้เพียงแค่ 5 ถึง 10% ของพอร์ตก็พอนะคะ เพราะว่าเป็นตัวป้องกันความเสี่ยง แล้วก็เอาไว้ diversify และเพิ่มโอกาสในการลงทุนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ควรจะ all in ทั้งหมดนั่นเองนะคะ ซึ่งเราคงได้เห็นความชัดเจนของนโยบายต่างๆ ว่าจะส่งผลต่อภาพเศรษฐกิจอย่างไรท่ามกลางสถานการณ์โอมิครอนที่ยังคงระบาดหนักในหลายประเทศโดยเฉพาะสหรัฐจักรที่คาดกันว่า มีโอกาสที่จะเห็นผู้ติดเชื้อสูงถึง 1 ล้านคน เฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนนะคะภายในสิ้นปีนี้ เนื่องจากมีการระบาดของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะค่อนข้างเร็วเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ก่อนหน้าทุกๆสายพันธุ์ บวกกับเมื่อต้นสัปดาห์ก็เพิ่งมีรายงานผู้เสียชีวิตรายแรกจากอังกฤษที่มาจากสายพันธุ์โอมิครอนแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นการลงทุนในช่วงโค้งสุดท้ายอาจจะต้องมอนิเตอร์ตลาดต่อเนื่องหน่อย รวมถึงอย่าลืมกระจายความเสี่ยงด้วย ท่ามกลางความไม่แน่นอนแบบนี้นะคะนำมาฝากกันใน Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงิน และให้เงินทำงานวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ